ท่อมนาเตี้ยเลยนะ อาทิตย์หน้าเห็นรวงครับนะ อาทิตย์หน้าก็คืออีก7 วัน อาทิตย์หน้า อีก7 วันเห็นรวงครับ จะถ่ายภาพรวงข้าวปีหน้า ไม่ปีหน้าอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าจะเห็นรวงข้าว นะมีเสียงปลาด้วย อาทิตย์หน้าจะเห็นรวงข้าว อันนี้เราก็ฉีดยาแล้วเหลืองๆนี่ ไม่ตายครับฝนชะ ขี้เกียจเดินครับ ไม่ต้องดูไกลครับ เราจะถ่ายข้าวงามไว้ก่อนที่มันจะล้ม เพราะว่าพายุจะเข้า จะออกรวงเลยแหละ นี่ ท้องคันมัน กลมๆนี่ ก่อนมันล้ม ก่อนมันล้มเราจะได้ไม่เห็น เราจะได้เห็นความงาม ก่อนมันล้ม ล้มแล้วไม่งาม นี่ ดูลำมันนะ ดูลำมันดีกว่า นะ ยิงแค่วด้วยนะ อาทิตย์เดียวครับ อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียว รถเตี้ยเลยเนี่ยรถบนถนน เห็นแต่หลังคา ไอ้หญ้าแล้วก็ฉีดยาแล้วนะ เหลืองเฉยๆไม่ยอมตาย มึน มึนครับ ฝนตกช้ามันเลยมึน โอ้ยน้ำท่วมแล้วพี่น้อง น้ำท่วมแล้วนี่ หญ้าถูกยาไม่ตาย ใบเหลืองครับ ไม่ตาย ฝนชะ ฝนชะ เลยใบเหลือง อันที่ตายเนี่ยที่ตาย แห้งๆ โอ้ยมีรูรั่วเว้ย ไม่อยู่เลยนะ ไม่อยู่ขอรั่วนะ ไม่อยู่ ขอรั่ว ไม่มีข้าว กลายเป็นหญ้าหมดแล้ว ไม่เรื่องนะ ข้าวหวานที่ไม่ได้ จังหวะมันก็จะเป็นหญ้า ไม่ได้จังหวะ จังหวะอะไร ฝนตกช้า ตกช้าน้ำท่วม เน่า เอ้ย น้ำไม่มีที่ไปมันก็จะหาที่ไป เฮ้ย น้ำไม่มีที่ไปมันจะหาที่ไป ไม่มีที่ไป ที่เป็นหญ้ามันก็จะเป็นหญ้า แก้ไม่ได้หรอกปีนี้ สละเรือ หญ้าไข่เขียดไม่ตายครับ ต้องใช้ยาผสมคือว่า ไข่เขียดต่างหาก นี่จะได้กินอยู่นะ อ่ะทำไมมันห่างงี้เลยเนี่ย จะได้กินอยู่ ได้กินอยู่ สองบิ่ง